สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม One Punch Man นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่ง มิถุนายนนะครับวันนี้เราก็จะมาทำการสุ่มดึงแดงกันนะครับ เราก็จัดไปเลยครับ พี่ก็มีตั๋วอยู่สองร้อยกว่าใบนะครับเราก็จะสุ่มจนกว่าจะออกนะครับแต่พี่ว่าสงสัยจะนานแน่แน่เลย เอาไปลองกันเลยครับสิบใบแรก โอ้ยเหนื่อย เพิ่งเสร็จงาน มาก็สุ่มเลย อันนี้ฟูบุกิแน่นอนครับ
地獄嵐。
เฮ้ยค้างค้าง
地獄の吹雪と言った方がわかる。
เกิดอะไรขึ้น บอกถ้ามันออก น้อยใบนี่พี่ว่าผิดปกตินะ อ้าว ฟูบุกิอีกแล้ว อะไรปะนี่
地獄嵐。地獄の吹雪と言った方がわ
อ้าวเฮ้ยทำไมมันค้างบ่อยจังวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยลางไม่ดีนะเนี่ย โอ้ยเหนื่อย มันจะมีวันไหนที่แม่งออกแบบไม่กี่สิบใบออกมาแบบ แต่พี่สุ่มมานี่ไม่เคยแบบออกแบบไวอย่างไวนะครับออกโคตรนาน ไปครับ เราก็ไปต่อกันครับ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเกิน โอ้คำไม่ออกกูนี่แหละไม่ออกเลย โอเค ไปครับครั้งที่ห้าสิบ สงสัยจะเกลืออีกแล้วมั้งเนี่ยชีวิตนี้ โอ้ ปีศาจใต้ดินนะครับ โอ้โหม่วงมาตลอดระยะทางนะครับ แถมอีกตัว โอ้โหมันมันเยาะเย้ยกูยังไงไม่รู้นะเนี่ย แฮมเมอร์เฮด ไปครับ นี่หกสิบหรือเปล่าวะ
俺は外からここに来たんだ。
โอ้โหสมบุ เฮ้ยนี่สีทองจะไม่ออกจริงเหรอวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย โอ้โห เกลือจัดๆนะครับ เฮ้ยมันจะไม่ออกจริงเลยเหรอวะ เฮ้ยเครียดเลยนะเนี่ย ม่วงยาว โอ้ขับไม่ออก กู้เดียวขับไม่ออกสมายแมนนะครับ เฮ้ย รอกันเล่นป่ะเนี่ย ไม่มี SSR เลยนะเนี่ย แม่งไอ้นี่แน่เลยโซนิก ไอ้เหี้ย มันจะเกลืออะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห ไปครับ โอ้แม่งดวงอะไรจะเกลือขนาดนี้
歯向かったものは必ず消すのが我。
นะครับพี่ขอไปดูแป๊บนึงนะครับ นี่พี่สุ่มไปกี่ใบแล้ววะเนี่ย พี่ก็ลืมนะครับ ร้อยแล้วนะครับโอ้โห เกลือจัดจัด อ่ะมาร้อยสิบใบโอ้โหมึงยังจะเกลืออยู่วะเนี่ย
来なさいあんたたち。溜め込んだジュースを。
โอ้ยเครียดเลย โคตรเกลือไม่ใช่เกลือธรรมดา โอ้โหสิบสอง
ついに究極のステロイド上腕二頭キングが完成。
บอกตั้งแต่พี่สุ่มมาไม่เคยมีครั้งไหนที่ <laughs> มันออกไวบ้างเลยหรือไงวะเนี่ย เกลือเกิน
俺は外からここに来たんだ。
สามอืม
今日は
หน้ากากหวานนะครับ
新曲の宣伝に
โอ้โหบอกกูจะเลิกเล่นเพราะความเกลือเนี่ยหรอ เกลือจัด อืม สิบห้าอะไรครับ สงสัยจะการันตีแน่นอน โอ้โหดวงมันจะเกลืออะไรขนาดนี้วะเนี่ยกู ไปครับสิบหกแล้วนะครับ โอ้โห
俺のような立派なヒーローを目指せ。
ให้กูยังการันตีเลยไหมเนี่ย โอ้ย
行くか。噂の尻尾を掴んで。
ภูไฟนะครับ โอ้แบบดวงพี่นี่สงสัยจะมีความเกลือกับเกมนี้จริงๆเฮ้ย ออกตัวเดียวจริงเหรอวะเนี่ย
噂の尻尾を掴んでやる。
รอกันเล่นปะเนี่ย โอ้โหเฮ้ย มันจะเกลือเกินไปแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหโซนิก นี่อะไรเนี่ย โอ้โหไม่ออกการันตีเลยวะ แฟด อือ ร้อยแปดสิบใบนะครับอย่างเกลือครับ โอ้โห พี่ไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลยครับว่ากูจะเกลือได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันพูดว่าอะไร โอ้แทบหมดกำลังใจเล่นกันเลยครับ อ๋อฉันได้กลายเป็นผู้แข็งแกร่งเช่นนี้แล้วนะครับ
次は頭取ってあげる。こんなに強くなったんですもの。
พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะ โอ้โหลองไม่มีการันตีนี่พี่ตายเลยนะเนี่ยครับ เกลือโคตรๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสุ่มครับใครรู้สึกยังไงบ้างครับเมื่อเกมนี้มันเกลือไปไหม พี่มีความรู้สึกว่าพี่ยิ่งสุ่มพี่ยิ่งเกลือนะ แบบโซนิกสองตาติด อะไรกันวะเนี่ย โอ้กูแล้วไม่อยากจะเชื่อ บอกมันจะเกลืออะไรได้ขนาดนี้ว่าเกมนี้
今日の目的はみ
บอกพี่เล่นเกมอื่นอย่างกูยังไม่เกลือขนาดนี้เลย โอ้เกลือจ้า ไปครับแล้วก็
目的は皆殺しじゃねえんだよ。
こんなに強くなったんですもの。
เนี่ยมีผูกอะไรบ้างเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ อ่ะก่อนอื่นเราไปตื่นก่อนแล้วกันไอ้ปลดเคสแหมปลุกตื่น บอกเล่นแล้วทั้งหมดกำลังใจครับไอ้เหี้ยแม่งร้อยแปดสิบใบออกสุด เกมมันจะเกลือไปเปล่าวะ
こんなに強くなったんですもの。
บอกทัดนี่จะซ้ำรอยได้ไหมเนี่ยถ้าซ้ำรอยนี่แม่งแทบอยากจะเลิกเล่นเลยนะ
こんなに強くなったんですもの。
เกลือเกิน โอเคครับ เดี๋ยวทำอะไรได้อีกไหมเนี่ย พี่ก็จะค่อยๆอัพไปนะครับเพราะว่ามันก็มีกิจกรรม ในส่วนของเดี๋ยวนะ อัพเลเวลให้อยู่นะครับนะครับ นี่ครับแผนพัฒนา พี่ก็เก็บไอ้นี่ไว้บ้างนะครับเพราะว่ามันจะได้ ใช้อัพได้นะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นประจำประจำอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามกันนะครับขอบคุณครับ